สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปนะครับที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรา ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ อันนี้เป็นรองเท้านารีเกรยี่ค่อนข้างจะหายากนะครับผมแจ้งก่อนเลยว่าเป็นรองเท้านารีเกรยี่ที่ผมปลูกรากเดินและรอดแล้วทั้งหมดนะครับผม หนึ่งต้นก็จะมีประมาณสามยอด เนี่ยครับสามสี่ยอดแล้วแต่เลยแต่สมบูรณ์ต้นใหญ่รากเดินหมดแล้วนะครับผมรอดตายหมดแล้ว นะครับเป็นไม้ป่าทางใต้นะครับผมผมเอามาปลูก นะฮะ ผมเอามาปลูกรากเดินหมดแล้วแล้วเขาฟื้นตัวกันขึ้นหมดแล้วนะครับผมอันนี้วันนี้ผมมีส่งสิบต้น ผมมีส่งสิบต้นนะครับ ผมจัดจำหน่ายนะครับผม ใครขี้เกียจปลูกเอาไปแบบนี้เลยก็เอาไปวางรอชมดอกได้เลยครับเพราะรากน้องเดินหมดแล้วนะฮะรากน้องเดินหมดแล้วสมบูรณ์หมดแล้วนะครับผม หนึ่งต้นนะครับผมผมขายกระถางละ กระถางละ สามร้อยห้าสิบบาท กระถางละสามร้อยห้าสิบบาท นะครับผมขอค่าส่งห้าสิบนะ จัดโปรโมชั่นสามกระถาง สามกระถาง หนึ่งพัน บาทส่งฟรี ปลูกติดหมดแล้วทั้งหมดนะครับผมใครสนใจทักแชท add ไลน์หรือโทรมาหาเราได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด รองเท้านารีเกรยี่นะครับผมเวลาส่งเราก็จะยังไงครับผมเอาหนังสือพิมพ์ยัดเพื่อให้น้ำดูดแล้วก็ แพ็คเอาเทปกาวมัดพอไปถึงปุ๊บก็แกะแกะแล้วรอชมดอกได้เลยไม่ต้องไปเสียเวลาปลูกเราปลูกใส่กระถางให้หมดแล้ว นะครับผมแบบนี้ วันนี้ผมส่งสิบกระถางนะคะใครสนใจรองเท้านารีเกยี่ที่รากเดินแล้วแบบนี้นะกระถางละสามร้อยห้าสิบขอค่าส่งห้าสิบ สามกระถาง หนึ่งพัน ส่งฟรีนะครับเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มท่านใดสนใจทักแชท add ไลน์หรือโทรมาหาเราได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด รองเท้านารีเกรยี่เป็นกล้วยไม้ป่าแท้สายพันธุ์นะครับผมมาจาก ภาคใต้เป็นกล้วยไม้ที่ทนครับผมและแต่ละกระถางยอดสมบูรณ์หมดนะฮะ คือสมบูรณ์หมดแล้วก็เขาฟื้นตัวหมดแล้วรอให้ดอกอย่างเดียวเลยเป็นไม้ใหญ่ได้เท่านี้แหละครับผมรองเท้านารีเกรยี่ค่อนข้างหายากครับขายกระถางละสามร้อยห้าสิบค่าส่งห้าสิบนะครับผม ใครรับสามกระถาง หนึ่งพัน บาทส่งฟรี นะครับผม เจ็ดกระถาง สองพัน ส่งฟรี นะครับเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะทักแชท add ไลน์มาหาผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด ครับน้องฟื้นตัวหมดแล้วนะครับผมน้องฟื้นตัวหมดสวยหมดแล้วนะรองเท้านารีเกรยี่นะครับผมค่อนข้างหายากนะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรครับสวัสดีครับ